ยักษ์เนาะนี่
หอยเดือยักษ์เคยเห็นบ่
หอยเดือเนาะในเมือง
อืมเบิ่งจะจะกันแบบเต็มๆเลยอืมเป็น
หอยหอมยักษ์
เป็นภูมิปวกเลยเนาะ
ไปก้อยพี่น้องไง
อืมว้ามันหมักไตเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่แต่แถวสิได้ยินแถวนี้มันมีหลายขี่อยู่เด้อทางนี้เด้อกราบสบายดีเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้พบกับซ่องLOYKHAM Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เตรียมเครื่องเตรียมอุปกรณ์เอ่อเตรียมรถซาเล้งเหมือนเดิมนี่แหละอีห้างเฮานี่ล่ะ <laughs> อีห้างนี่ก็ซื้อหมื่นหมื่นกว่าบาทเนาะซาเล้งนี่บ่ได้ธรรมดา <laughs> มื้อนี้เนาะเข้าเรื่องเลยสิพาไปเก็บหอยอีก อี พี สองเนาะก็เสือของๆขาดๆเท่านี้ล่ะเอายังหลายชาวสวนอยู่แบบชาวบ้านชาวบ้านธรรมดานี่แหละบ่ได้แต่งตัวหรูหราคือพวกอยู่ในเมืองดอกเนาะอยู่แบบง่ายอยู่ง่ายกินง่ายหากินง่ายแถวนี้มีหยังก็อัปเดตตลอดเนาะพี่น้องมื้อนี้สิไปเก็บหอยเอ้าไปเบิ่งกันเลยเนาะว่ามื้อนี้เฮาสิได้ส่ำมื้อนั้นหรือบ่ อี พี สองเนาะพี่น้องเนาะไปเก็บอีกรอบสองแล้วฝนตกบ่ได้กรีดยางก็ไปคือเก่าหั่นละนี่เนาะไปกับเพิ่นนี่ละ
สามคนคือเก่า
สามคนคือเก่าเนาะสามไอ้น้องพากินพาหาเนาะพี่น้องโอ้โหผมก็ได้ยาวเลยเนาะคือโจรป่าเข้าไปนำมือนำเว้นเอ้าไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยมาฮอดมาถึงเลยเด้อเห็นแล้วเด้อนี่เด้อเห็นแล้วเด้อนี่เด้อนี่หน่วยนี่ป้าตัวสองหน่วยพี่น้องอุ้ย
มันคือบ่ไตเหรอ
ป้าตัวมันกำลังกินน้ำเลยนี่นะมันยังบ่ไต่อู้ตัวนี่นี่นี่หน่วยนี่นี่เห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่ออกหลายอยู่มันนี่ออกหลายอยู่คำเห็นละมันจะสองหน่วยนะจ้าพี่น้องไงมาลุ้นกันว่าสิได้เท่าใดเด้อมันนี่เด้อมาหลายคนอยู่มันจังอบอุ่นนะมันเข้ามาอยู่ป่าเนี่ยเสียวกับปานนี่บางทีเพิ่นยืนอยู่กับบ่ฮู้เนาะมาหลายคนก็อบอุ่นไปอีกแบบนี่เนาะบรรดาพี่ๆอ้ายๆมานำมื้อนี้หาไปเลยพี่น้องเอ้ยโอ้มันต้องใส่สมาธิแหน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะต้องใส่สมาธิแหน่หน่อยหนึ่งเอาเด้อดิเด้อน้องเห็นอีกแล้วนี่เห็นบ่นี่พี่น้องนี่นี่ได้มาอีกเลยเนาะแต้มหนึ่งเนาะเก็บไปเรื่อยๆพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆมันมักมันมักซ่อนแอบอยู่แถวนี้ล่ะ หัวหน้าพ่นอยู่ไสเนาะ หาก็บ่เห็นเลยเนาะ นี่เด้อ นี่ เป็นป่าแบบนี้เลยนะพี่น้อง คอยหาไป ตาไวหน่อยหนึ่งได้หาหอยอันนี้บ่ได้คือ บ่ได้คือหอยอันนั้นเด้ บ่ได้คือหอยอยู่ในน้ำเด้ ส่องไฟไปเห็นโลด อันนี้เพิ่นสิลี้เพิ่นสิจับอยู่ตามพุ่มตามใบไม้ใบตอก ของป่าเนาะ มันก็ หายากเป็นธรรมดา เพราะว่ามันอยู่ในป่า เอาไปลุ้นกันนำกันเนาะว่าสิได้หลายปานใดเนาะดีเนาะพี่น้องเนาะ หมานได้หาเบิ่งดู ให้เพิ่นดูนี่ให้เพิ่นเบิ่งดูนี่ โอ้ได้หลายเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ธรรมดาเด้อนี่เด้อโอ้โห
มันมัน
บ้านเฮาเด้ <laughs> เฮาได้อยู่สี่หาหน่วยพี่น้องเอ้ย บ่ได้คือเขาดอกกันนี่ฮะ
แค่เก็บยำเนี่ยไหนไวเถอะ
นี่ โอ้แทนว่าอาศัยความเซียนแทนว่า อุตส่าห์ฝึกฝนวิทยายุทธมาจากท่านปู่ฤาษี <laughs> เอาไปเบิ่งหัวหน้าพลเนาะได้หลายส่ำใดเนาะ น่ะอันนี้หัวหน้าพลเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งหัวหน้าพลดูว่าได้หลายปานใดหัวหน้าพล ยิงให้พี่น้องเบิ่งแหน่ได้หลายส่ำใด โอ้ เจ้าว่าสิกินแห้วเนาะมื้อนี้ มาฟังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหาไปเรื่อยๆ <laughs> ใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆ
ไปขึ้นไปห้องไหนเด้อ
หาตามนี่ห้องก็ได้ ตัวนี้บะเออโอเค ไปเป็นห้องมันจังอะนะ ย่างน้ำลังกันไปบ่ได้จักเทื่อ ไปเป็นห้องห้องไผห้องมันโลด นี่เนาะมันเป็นห้องเนาะพี่น้องหาไปนี่ล่ะ เห็นบ่ แนมใส่กันนี่เด้อพี่น้องเด้อเผื่อเห็น <laughs> เผื่อเห็นเนาะพี่น้องเนาะ หาก่อน เห็นอีกแล้วพี่น้อง ปาดโถ่ โอ้ย นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่เห็นบ่ป้า มันมักไตเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ ของป่ามันก็อยู่ในป่า แต่ว่ามันก็แซ่บเป็นธรรมดามาเฮ็ดเวียกอยู่ป่ามันก็ต้องหากินของป่าไปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เนาะกำลังทำการหาเลย กำลังทำการหาไปเลย อ้าวบ่มี บ่มีคู่มันว่าตัวนี้ อยู่ผู้เดียวโคโลสงสัยเป็นสาวโสด <laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ยเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว โอ้ตัวหน่วยใหญ่เลยตัวนี้ ป้าดตัวพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ พี่พี่หน่วยใหญ่เลยนะสมบัติเห็นนะ ขู่มันไอ้สักเอาแล้ว เอามาเห็นอีกรอบสองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหาไปอีกก่อน สิหมานอยู่บ่มันนี่ หาไปก่อนหาไปอีกก่อน เผื่อหมานเนาะหมานบรรทายก็มีเลย โอ้หัวหน้าแทนก็ได้ เห็นบ่พี่น้อง เอ้ย ของป่าพี่น้องเอ้ย ปีนเอาน้ำพุน้ำเขาโอ้เห็นบ่ขึ้นเทิง เขาได้ผู้บ่แม่นน้อยๆผู้อันนี้ทั้งดุม ปีนเขาเอาได้ <laughs> อย่าตกเหวกับบ่แฮง นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่มันไตเห็นบ่ โอ้ย มันไตเลย นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ จัดมาเรียบร้อย อ่ะ ฮะได้เท่านี้ละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งว่าจะได้หลายส่ำใดหาอีกก่อน ต้องใส่ตานิดนึง มันเห็นมันยาก โอ้อันนั้นหัวหน้าพลเนาะ โอ้หัวหน้าพลได้หลายเว้ย
เสียหาย
โอ้ธรรมดาเด้อหัวหน้าพลมาน ได้ได้ไปเห็นลูกเห็นผัวนี่ปุ้ย ทำสิกินบ่อึดแต่เนาะอยู่ในกินพี่น้องเอ้ยจับจองได้เด้อน้องชายข่อยเอง นี่พี่น้องนี่เห็นบ่เห็นอีกละ นี่หันแน่ตก นี่เด้อนี่โอ้ย ถิ่มลงไป แล้วมาอีกหนึ่งแต้ม เดี๋ยวมองหาอีกก่อน ว่ามีหมูมันเลยบ่ ไม่ได้เห็นพอนี้งานนะอาดจ้ะนี่เด็เห็นนี่ละ นี่ นี่ <laughs> อยู่เป็นคู่ผมได้เห็นนะ หามึงอีกก่อนพี่น้องเอ้ย หามึงก่อน สิหมานอยู่บ่เด้มันนี่ เดี๋ยว หารวมๆรวมๆแล้วก็ไปรวมใส่กันน้องเบิ่งว่ามันจะได้หลายปานใดเนาะ เดี๋ยว ถ่ายเบิ่งอีก อ้าว เป็นซี่มันก็บ่ได้ตัดต่อแล้วมันก็ยาวๆไปเลยแหละพี่น้องเอ้ยนี่เห็นอีกแล้ว เนี่ย มีเหมียงตอมแปลนไปจาก อืมอุ้ยลืมให้เบิ่ง ใหญ่ๆเลยพี่น้องใส่ใหญ่ๆเลย ซีมันก็หวานปากเลยเด็ดทีเดียวเลยแต่นั่นนี่ มันจะอยู่นี่เนาะมีคนมาตัดใหม่หรือเปล่า โอ้มันหักตั้งมันหัก
แม่น เปลือกไม้มันแตกแล้วเนาะพี่
คิดว่ามี อ่า นี่พี่น้องเลย มาอีกแล้ว ใส่ใส่เลยปีใส่เลย
เออหมานไว้คนถ่ายคลิปนี่
ปาดโธ่นี่ดีพี่น้องเอ้ยพ่ออีกแล้ว
พ่ออีกแล้ว
โอ้มาแล้ววันนี้ โอ้โหพอดีเลยจังหวะถ่ายคลิปเลยวะบ่ได้ตัดต่อแล้วแบบนี้ คัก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 แบบนี้
แล้ว
เนาะ อืมอยู่ที่แถวระแวกนี้เลย เสียงยังบึ้มบั่มบั่มปะอ้าเถอะพี่น้องเอ้ย นี่ นี่
ผมดูไอ้นก
อ้าเถอะ เห็นอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เรียนกันเลย มันมันมัน เฮาพอของดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว อ้าโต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 นี่ตัวนี้ก็ได้ เห็นป่ะพี่น้องนี่ อ่านี่เดี๋ยวนี่สองหน่วยสามหน่วยนี่นี่นี่ อืมนี่ นี่ปลา
เนาะ
อืม มาหลายคนเลย ก็เจ้าสิได้ยินแถวนี้มันมีหลาย ขี่อยู่เด้อทางนี้เด้อ อย่ามาเด้อขี่อยู่ <laughs> ขี่อยู่ขี่อยู่ <laughs> ขี่อยู่พี่น้อง <laughs> พี่น้อง นิสัยนิสัย
ของเฮาเนาะ
เอา
นี่พี่น้องเห็นบ่
อืมยิงไปให้เบิ่งดู
หน่วยใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ใส่ใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่
จะว่ามีขู่มันเนาะหามึงดู อ่า อืมพี่น้องตอนนี้ก็ได้สำนีแล้วพี่น้องเด้อ เดี๋ยว
นี่พี่น้องนี่พี่น้อง
อ๋อเห็นอีกแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง
พอ
อืม
แม่มึงเอ้ยน้อย
หน่วยน้อยเนาะพี่น้องหน่วยนี้พี่น้อง
เอ้าเห็นอีกแล้ว อู้ป่ายักษ์ อู
โอ้ยใส่น้อยพี่น้อง
้ใส่น้อยตัวนี้โอ้ย มับเขากับโบอิ่มซ้ำ
กินเป็นหน่อย
<laughs> ย่ำเบิดหน่วยเลยเนาะพี่น้องหน่วยน้อยนี่
นี่พี่น้องเอ้า
เด้อ อ้าวเห็นอีกแล้วปะนี่
เป็นหน่วยใหญ่เนาะหน่วยนี่
ปา
อืม
อืมปา
หน่วยใหญ่เนาะ
หมานเนาะ น้องข่อยเองพี่น้องน้องข่อยเองจับจองได้
สดเลยพี่น้อง
หากินหมานโสดพร้อมมาสั่น สองไอ้น้องเนาะ สองไอ้น้องลูกน้าสาว
ดีหน่วยนี่
อ้าวหมานอีกแล้วพี่น้องปุ้ย
อืม
อืมอืมอ่าตัว กูไม่อยากว่าในหับประกันในความหมานของมันนี่อุ้ยไผได้ไปเป็นลูกเป็นผัวนี่ พี่น้องเอ้ย บอกเลยเลยว่า บ่ได้ให้อด หากินเก่งปานนี้เนาะพี่น้องเนาะอย่างปานนึงก็พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วมันอ้ายนะหากินยากกินซ่านี่แหละ เนี่ยยังกับบ่เห็นหายังกับบ่เห็นวู้ตามือตามัวคือว่าแหละเนาะเฒ่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ อืมตามข่อยนี่ก็ว่าเฒ่าเลยได้นี่ เด้อ
เอาเอาเอา
อ้าวพ่ออีกแล้วพี่น้องเฮ็ดได้อันนี้อุ้ย
น้อยๆเนาะกินบ่อิ่มเลยนี่
เอากินบ่อิ่มซ้ำเนาะ <laughs> เอาไปรวมกันลงเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ อืม หัวหน้าแทนได้ยังเนาะนี่ ปื้ย
พี่น้องหอยใหญ่พี่น้อง
หอยหยักเนาะนี่
หอยเดือยักษ์เคยเห็นบ่
หอยเดือเนาะในเมือง
อืมเบิ่งจะจะกันแบบเต็มๆเลยอืมเป็น
หอยหอมยักษ์
เป็นภูมิปวกเลยเนาะ
ไปก้อยพี่น้องไง
อืม
ก้อยนี่แซ่บ
นี่
นัว
โอ้ยซักก็ได้หลายเนาะโอ้
บ่ทับหมู่แล้วเฮา
เบิ่งพี่น้อง อืม คุ้มแล้วสิ <laughs> ผู้น้องผู้เจนกเพิ่นว่าตาหิวจะนักกระขึกมาเนาะพี่น้องโอ้ย อืมถ้าเบิ่งหัวหน้าพล
ไปก็ได้หลายบ่ว่าเนาะ
หัวหน้าพลใส่เยยใบหมูออกมายังบ่ทันออกมาเลยเนาะ <laughs> เอาเนาะมื้อนี้ เสร็จภารกิจแล้วเนาะได้ผลไม้ละมือมา อันนี้ของข่อยเนาะ <laughs> เป็นหลักโจยหมู่ซะเนาะอันนี้ของหัวหน้าแทนนี่ ให้เป็นอ่าเขาเอิ้นหยังวะอันอันดับสอง โอ้ใหญ่กว่าหมู่เลยเป็นอันดับหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อู้ยเอารวมกันน่ะจะได้หลายเติบพี่น้องเอาบันเทิงแหละมีคลิปกินกันเกิดขึ้นอย่างละเดี๋ยวจะไปซื้อผักซื้อหญ้ามากินแบบแซ่บๆจักบาทเนาะอืมนี่ใส่น้ำกันไหม เอารวมกันอ่าเอาหยกเบิ่งดูบาทนี่ หยกเบิ่งดูฮะ
เพิ่นก็สิได้คิดฮอดลูกคิดฮอดเมียแหล้วเนาะ
โอ้
ตามเคยเนาะ
พี่น้องดูว่ามันเนี่ยโอ้ได้หลายเติบนะพี่น้องเนาะเอ้า สิบ่เว้าหลายใหญ่ห่างสำหรับคลิปนี้กะ ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าสิไปเห็นยังกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี
โสดเนาะพี่น้อง
เอา
สวัสดี
อาสดอาเสียบปะนี้